สวัสดีครับพี่เพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M ครับก็ อย่างที่บอกครับว่า หลังจากที่เราพาพี่เพื่อนพูดคุยกันในเรื่องของ เวลาฝนตกช่ำๆนานๆหลายๆวันเนี่ย เราจะมีกิจกรรมอะไรทำกับต้นไม้ของเราบ้างนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราสามารถทำ อะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับก็ได้พูดคุยแนะนำกันไปแล้วแล้วก็บอกท้ายคลิปว่า เดี๋ยวเราจะมายกจอมนะครับแล้วก็ผ่าหัวบอนสีกันใช่ไหมฮะ คือตอนนี้ จริงๆก็ ช่วงเวลานั้นหลังจากที่ทำคลิปนั้นเสร็จนะครับฝนตกมา เกือบ2ชั่วโมงนะครับโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ถ่ายทำ คลิปเรื่องของการ ยกจอมแล้วก็ผ่าหัวบอนสีให้กับพี่เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ แต่สุดท้ายก็ตอนนี้เวลาสักประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ จะมา ยกจอมนะครับจะมาให้พาพี่เพื่อนๆมาดูกันว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราดูเนี่ย มันเป็นไปอย่างที่เราคาดการไว้ไหมนะครับ การที่เราจะยกจอมตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนเรื่องบอนสีเนี่ย Mister M ไม่ค่อย 100% สักเท่าไหร่นะครับก็ พยายามทำความเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้กับมันไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งแรกที่เรา เรียนรู้กับมันในเรื่องของการเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเราก็คอยสังเกตว่า ถ้าบอนสีมันจะหัวใหญ่หรือเราจะยกจอมเพื่อที่จะเอาหัวเขาเนี่ยมาผ่าทำจำนวนเนี่ย เราต้องเลือกยังไงนะครับเราจะดูยังไงนะ ก็มีข้อสังเกตไม่กี่ข้อนะครับที่ตนเอง เรียนรู้กับเขานะครับหนึ่งก็คือ อายุไม้ต้องได้นะครับอายุไม้ต้องได้ อย่างเก่งเลยคือต้องประมาณ 8-9 เดือนหรือ1ปีเป็นต้นไปนะครับเขาถึงจะเริ่มมีหัวที่ จะสามารถผ่าทำจำนวนได้ แต่ถ้า เรา ใจร้อนเรารีบอะไรเงี้ยนะครับ3เดือน6เดือนอะไรเงี้ยมันก็จะมีชิ้นให้เราพอที่จะผ่าแต่มันน้อยมันไม่คุ้มกับไม้การเจริญเติบโตของไม้นะครับ ก็เลยคิดว่ามันต้องใช้เวลานานหน่อย2ก็คือต้นมันต้องโตนะครับต้นมันต้องโตต้นมันต้องสมกับ หัวของเขานะครับไม้พวกนี้เป็นไม้มีหัวแสดงว่าถ้าต้นโตหัวก็ใหญ่ นะครับถ้าต้นเล็กหัวก็อาจจะน้อยก็ได้นะครับอันนี้ก็คือข้อสังเกตข้อสงสัยนะครับอย่างวันนี้นะครับอันนี้เป็นบอนกาบนะครับนี่ บอนกาบก็คือบอนที่เขามี ใบอยู่ด้านล่างนะครับหรือที่ทาง เซียนบอนสีเขาจะเรียกว่าแข้งนะครับหรือกาบเขานั่นเองแล้วก็จะมีใบหลักอยู่ข้างบน นะครับใบ เล็กอยู่ข้างล่างนะครับที่เรียกว่าแข้งนะครับเดี๋ยวเราจะลื้อกันเลยว่า หัวนะครับของบอนกาบตัวนี้นะครับสีแดงตรงนี้ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะ ก็อันนี้ก็ได้มาน่าจะ2ปีแล้วนะครับต้นนี้น่าจะ2ปีแล้วนะครับหลังจากที่ ปลูกเข้ามานะครับ ก็มีหลายอาการทั้งเจอโรคเจอแมลงนะครับยุบนะแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่นะตอนนี้เรารู้แล้วว่า เราควรจะเลี้ยงบอนสีประมาณไหน1ไม่ให้ยุบ2นะครับไม่ให้เจอแมลงนะครับ แมลงก็สำคัญพวกเพลี้ยไฟลายแดงเนี่ยโอ้ยบอนสีนี่เขากลัวมากนะครับแล้วก็เรื่องของ การ เลี้ยงดูนะครับในช่วงของฤดูหนาวอะไรพวกนี้นะครับก็พอที่จะทำความเข้าใจได้นะครับมาเรามาดูกันเลยว่าต้นนี้ จะมีหัวให้เราได้ยกจอมหรือเปล่าแล้วก็จะมีหัวให้เราได้ผ่าไหมนะครับ ก็อันนี้สูตรดินปลูกที่พี่เพื่อนๆกำลังจะเห็นนี่ก็คือ ผมก็ ทดสอบนะครับเรียนรู้ทดสอบเองนะครับว่า มันควรจะมีแบบนี้แบบนี้ก็ เรียนรู้จากสิ่งที่เราดูจากใน YouTube เช่นเดียวกันจากพี่เพื่อนๆจากเซียนหลายๆท่านจากครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ก็ส่วนมากเขาก็จะเน้นเรื่องของใบก้ามปูนะ Mister M ก็เอาใบก้ามปูมาทำนะครับแล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือ ก็ผสมในส่วนของแนวความคิดของตัวเองเข้าไปด้วยนะครับเรื่องของมันต้องมีดินมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะไม่เป็นใบก้ามปูล้วนอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันกันแล้วกันไม้เกือบ2ปีนะครับ จะได้ประมาณไหนนะ <laughs> ไม้เกือบ2ปีนะครับ ไม่น่าเชื่อพี่เพื่อนๆนะครับ ต้นเขาก็โตใหญ่เหมือนกันนะ นี่นะครับ ไม้เกือบ2ปีได้เท่านี้นะครับได้แค่ หัวแม่มือนะครับได้แค่หัวแม่มือเองนะดูตรงนี้เห็นไหม นะครับ เนาะมัน จะบอกว่าไงดี ขออนุญาตเปลี่ยนต้นดีกว่านะครับเนาะอันนี้แสดงว่า2ปีเนี่ย เขาก็ให้แต่ใบให้แต่อะไรมาเขาไม่สะสมที่หัวเลยนะครับแล้วก็รากก็ค่อนข้างจะน้อยเนาะ อันนี้ก็ยอมรับสภาพนะครับ อันนี้เอาไป ปลูกต่อนะครับเอาไปปลูกต่อนะเดี๋ยวไปเอาต้นที่ คาดว่านะครับต้นที่คาดว่าน่าจะ มีหัวใหญ่ให้เราผ่าได้นะครับโอ้โคตรเสียฟอร์มเลยพี่เพื่อนเดี๋ยวเอาต้นที่มันน่าจะผ่าได้ลองมา หรือให้พี่เพื่อนๆดูนะครับถ้ามันยังแบบหัวเล็กเราก็หาต้นใหม่อีกบอนสีมีหลายต้นอยู่นะครับเดี๋ยวลองหาดูครับ มาครับต้นนี้ดีกว่าครับนี่นะครับ ต้นเจ้าประจำของเรานั่นก็คือชายชนครับลองมาดูว่า ชายชนจะทำให้เราผิดหวังหรือเปล่าแต่ส่วนมาก ชายชนของ Mister M น่าจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เพราะเขาน่าจะ โตเต็มที่อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นสูตรดินที่ไม่ใช้ใบก้ามปูนะครับ ก็ดินก็จะร่วนซุยหน่อยแล้วก็รากก็จะค่อนข้างจะฟูๆเยอะๆนะ เนี่ยเห็นไหม ไม่ใช้ใบก้ามปูนะครับแล้วต้นนี้ก็เลี้ยง แบบแดดร้อย แดด200ไปเลยอะนะครับไม่เคยเข้าร่มนะต้นพวกนี้นะ ครับเอาให้แดดเป็น200ไปเลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าหัวเขาใหญ่หรือเปล่านะครับแต่ดูจากลักษณะรากแล้วน่าจะหัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะพี่เพื่อนๆน่าจะหัวได้เหมือนกัน โอเคครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยว Mister M ขออนุญาตไปล้างรากก่อนนะครับล้างรากก็ใช้วิธีการฉีดน้ำนะครับถ้าเราแงะแบบนี้จนดินหมดเนี่ย เดี๋ยวรากเขาจะเกิดปัญหานะครับไปล้างรากแป๊บหนึ่งฉีดน้ำแป๊บเดียวนะครับ โอเคครับมาแล้ว <laughs> นี่นะครับหัวเขาก็จะประมาณนี้ นะครับเทียบกับหัวแม่มือแล้วก็ใหญ่กว่านะครับประมาณ1เท่าตัวได้นะครับแต่ที่สำคัญนั่นก็คือเขา มีรากแบบฟูๆนะครับแล้วก็ มีหน่อมาด้วยนะครับนี่นะครับ คือหน่อเขาเนี่ย ก็ออกมานะครับ2หน่อเห็นไหมฮะ แล้วก็ป้ายนะครับป้ายแดงสวยเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการยกจอมนะครับใน รูปแบบของ Mister M นะครับในวิธีการทำของ Mister M นะ พี่เพื่อนๆอย่าว่ากันนะว่าเอ้ยอันนี้ทำผิดหรือเปล่าทำถูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเอาแบบสไตล์แบบ Mister M ก็แล้วกันนะเดี๋ยวมาดู ใกล้ๆเลยนะเดี๋ยว Mister M จะ บอกให้ดูว่าเราจะทำแบบไหนนะครับถ่ายแบบใกล้ๆไม่ต้องเห็น Mister M ก็ได้เนาะ โอเคนะครับขั้นตอนของการยกจอมในแบบสไตล์ของ Mister M นะครับ Mister M จะ ต้อง ทำการแยก ต้นหน่อเขาออกก่อนนะครับตัวนี้หน่อเขามีอยู่2หน่อนะครับพี่เพื่อนๆนะ เดี๋ยวลองดูว่า เป็นแบบไหนนะฮะนี่นะครับ หน่อเขาก็จะประมาณแบบนี้นะครับแทงออกมาแบบนี้จริงๆถ้าเราไม่รีบหรือว่าเราไม่อยากทำจำนวนเงี้ยค่อยๆให้เขาขึ้นหน่อมาอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบ มาผ่าหัวยกจอมทำจำนวนเงี้ยครับอันนี้ก็เราก็แซะนะครับ เราก็แซะเอาหน่อเขาออกก่อนนะครับลืมไปเนาะลืมบอกพี่เพื่อนไปนะครับ การทำบอนสีทุกครั้งนะครับถ้ามือใครไม่ทำงานหนักมานะครับ แนะนำว่าให้ใส่ถุงมือนะครับ แต่ก็จริงๆแล้วควรจะใส่เลยนะครับเวลาการ ทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับบอนสีนะครับ ใส่ถุงมือดีกว่าเพราะว่ายางของบอนสีค่อนข้างจะคันมากนะครับอ่ะเราได้มาละ นะครับหนึ่ง หน่อซึ่งถ้าดูใกล้ๆแล้ว หน่อนี้ค่อนข้างที่จะ เขี้ยวเยอะเนาะเขาเรียกว่าเขี้ยวนะเขี้ยวเยอะก็คือหน่อที่เขาจะแทงขึ้นมานะอีกเยอะเลยนะครับหนึ่งหน่อผ่านไป เรามาดูหน่อที่สองนะครับเพราะมีสองหน่อเห็นไหม หน่อที่สอง นะครับก็ประมาณนี้นะครับหน่อที่สองเหมือนกันนะ เราก็หา ตรงบริเวณที่เป็นโคนเขานะครับเพื่อที่จะทำการ แทงนะแล้วก็ให้เราได้ ตัวหน่อเขานะครับเขาค่อนข้างจะกรอบนะครับไม้บอนสีเนี่ยนะครับเวลาเราแทงเข้าไปปุ๊บเขาจะลั่นนะครับเปาะแปะแปะ นะครับลั่นให้แบบเรารู้เลยว่านี่ คือ ฉันแตกแล้วนะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ นี่ครับ ปืดนี่ได้มาอีก นะครับหนึ่งหน่อนะบอนสีนะครับเป็นชายชนนะ เมื่อกี้เอาบอนกาบมาทำนี่เสียหน้าหมดเลยนะครับ ได้หัวเล็กนิดเดียวนี่นะครับ ได้มาอีกหนึ่งหน่ออันนี้เดี๋ยวปลูกได้เลยนะครับก็เอาปลูกได้เลยนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นจอมที่เราคุยกันในวันนี้นะครับเห็นไหม นะครับ นี่ จอมของเขานะครับส่วนบนมันจะมีรากนะครับพี่เพื่อนเห็นไหมส่วนข้างบนเนี่ยนะครับใกล้ๆข้างบนเนี่ยมันจะมีรากนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นหัวเขานะ เราก็ ของ Mister M นะ Mister M จะผ่านะครับจะตัดเอาจอมเขาเนี่ยก็คือเอาตั้งแต่รากเขา นะครับเอาตั้งแต่รากเขานะครับคือจะไม่ค่อยของ Mister M เนี่ยจะไม่ยก ชิดโคนมากเกินไปนะครับ จะเอาตั้งแต่ประมาณรากนะครับประมาณรากตัวสุดท้ายเลยนะครับ เพื่อที่ให้จอมเขายังมีรากอยู่แล้วก็ผ่าลงไป ถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ยนะครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งเสียดายอะไรก็แล้วแต่ลองฝึกทำก่อนนะครับใช้มีดพวกนี้ทำก่อนอย่าเพิ่งใช้ตัวของมีดโกนนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เราไม่ถนัดเนี่ยเป็นอันตรายมากกว่านะลองใช้มีดนี้นะครับแต่มีดนี้มันจะมีข้อเสียนะ ก็เสร็จเรียบร้อยก็แยกออกมาแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือหัวที่เรา จะผ่าต่อไปนะอันนี้นะครับนี่คือหัวที่เราจะผ่าต่อไปก็ประมาณแบบนี้นะครับ และนี่ก็คือจอมเห็นไหม จอมก็คือส่วนบนที่เป็นติดลำต้นแล้วก็เหลือรากไว้แบบนี้นะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปปลูกต่อได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม รากเขาก็จะยาวแบบนี้รากเขามีเยอะแบบนี้นะครับโอกาสที่เขาจะเสียหายหรือเขาจะตายเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับค่อนข้างจะน้อยก็แนะนำว่า มือใหม่ทำแบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ ส่วนที่เหลือนะครับตรงนี้ นะ เราก็ทำความสะอาดครับเวลาทำความสะอาดให้ระวังเห็นไหม ตรงนี้จะมีพวกของเขี้ยวเขาที่แทงขึ้นมาเนี่ยนะครับเขี้ยวเขาพวกนี้ก็คืออีกต้นหนึ่งที่เขาจะขึ้นมานะครับเนาะ จะเป็นอีกต้นหนึ่ง แต่สังเกตได้เลยว่า บอนสีเนี่ยนะครับถ้าเรา เลี้ยงเขาค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับบริเวณตูดนะครับบริเวณก้นของหัวเนี่ยครับ เขาก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรมีความแบบ ผุพังกร่อนไปเรื่อยๆนะครับเน่าขึ้นมาเรื่อยๆนะตามอายุของเขานะครับ คือเราไม่ใช่ professional ที่จะแบบเลี้ยงได้ดีขนาดนั้นอันนี้คือก็ต้องบอกกันตรงๆนะว่าใครที่แบบ เลี้ยงตามมีตามเกิดของ Mister M เนี่ยนะครับ หัวเขาก็จะกร่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะแบบนี้เราก็ทำความสะอาดเขานะครับ ส่วนรากก็เอาออกนะครับ จะใช้มีดตัดก็ได้นะครับเฉือนออกไปนะ หรือจะเด็ดทิ้งก็ได้นะเนี่ยนะครับแต่เด็ดทิ้งเนี่ยก็มีโอกาสพลาดที่เราจะไปโดนใส่ ตัวของหน่อเขาตัวของเขี้ยวเขานะครับเขาอาจจะพาเขี้ยวเขาหลุดนะครับ เนี่ยเราก็ตัดออกแบบเนี้ยนะ ทำแบบนี้นะครับอันนี้คือแบบสไตล์มือใหม่จริงๆเลยนะพี่เพื่อนเนาะ เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับแต่ใครที่เป็นมือใหม่ต้องลองนะ Mister M แนะนำว่าทุกคนจะต้องฝึกต้องลองครับไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะ มีปัญหามีอะไรเนาะถ้าเราไม่ลองเนี่ยมันก็ไม่เป็นสักทีถ้ามันเกิดปัญหาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เราจะได้ระมัดระวัง ในครั้งต่อไปนะครับแบบนี้นะ เราต้องเอาไปล้างต่อนะครับเอาไปล้างให้สะอาดอีกรอบนึงนะ เพื่อที่จะเวลาเราผ่านะครับผ่าก็จะ ได้สบายนะครับผ่าก็จะได้เห็นชัดเจนว่าเราจะผ่าตรงไหนเดี๋ยวขอไปล้างเพิ่มอีกนิดนึงก่อนนะครับ ได้มาแล้วครับนี่นะครับ ล้างก็พอให้สะอาดนะครับไม่ให้มีคราบดินไม่ให้มีคราบของ ไอตัว เปลือกหรือตัวก้านเขาติดอยู่แบบนี้นะครับแต่อย่าขัดนะครับ ไม่แนะนำว่าให้ขัดนะครับเพราะว่าถ้าขัดเนี่ยบางทีเดี๋ยวเราโดนใส่เขี้ยวเขาที่กำลังจะงอกจะอะไรพวกนี้ นะครับมันก็อาจจะหลุดไปแล้วก็มันจะงอกช้านะครับถ้ามันมีคงมีเขี้ยวแบบนี้มันก็จะงอกไวขึ้นนะนี่ก็คือ หัวของบอนสีที่เราจะมาผ่าทำจำนวนนะครับ ส่วนเรื่องของจอมตอนนี้นะครับ จอมมันเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมนะครับ เราก็ทำการปลูกเลยสำหรับการใช้กระถางนะครับ ก็อันนี้ได้ยินจากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่มีความรู้เรื่องบอนสีเขาก็แนะนำว่า ให้เป็นกระถางทรงกระบอกยาวๆนะครับ ให้เอาเป็นทรงยาว จะดีมากนะครับ แต่ไม่ยาวเกินไปนะ ก็คือ เป็นทรงที่มีความยาวอีกเบอร์หนึ่งของปกตินะครับ แล้วก็เวลาการปลูกบอนสีการชำบอนสีเนี่ยควรที่จะใช้กระถางที่เล็กที่สุดนะครับ ฉะนั้นต้นจอมนะครับ ต้นนี้ Mister M จะใช้กระถางแค่ 5 นิ้วนะครับ เพราะว่าต้นก็เขาก็คง พอโตเหมือนกันนะครับ ก็ใส่ดินลงไป ดินปลูกของ Mister M ตัวนี้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาเป็นใบก้ามปูผสมกับ แกลบ นะครับ แกลบดิบนะครับ แต่หมักแล้วนะ แกลบดิบที่หมักแล้วนะครับ หรือว่ามันเก่าแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นแกลบดิบใหม่นะครับ เวลาปลูกก็ นะครับ จัดรากอะไรให้เรียบร้อยนะครับ รากเขาให้ต้องแบบแผ่ๆนะครับ อย่าให้เขาติดกันมากเกินไปนะครับ รากเขาให้เขาเดินได้สะดวกนะ แล้วก็ใส่ ดินลงไปนะครับ ตอนแรกก็ถามว่า ก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่สำหรับคนที่ บอกว่าโอ้ยใบก้ามปูอย่างเดียวก็พออะไรเงี้ยนะ ปลูกไปปลูกมา เราก็ได้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วคือ บอนสีเนี่ยนะครับเขาชอบแบบ ดินโปร่งๆนะครับ ไม่ชอบแบบกดทับอัดแน่นนะ ซึ่งคลิปบอนสีเนี่ย Mister M ก็เคยแนะนำพี่เพื่อนๆไปแล้วว่า ถ้าเวลาเรารดน้ำนะครับ หรือว่าเรา สังเกตนะครับ ต้นบอนสีของเรานะ เวลาน้ำมันลดลงไปหรือน้ำมันฝนตกอะไรเงี้ย มันแข็งนะ มันขังอยู่บน กระถางแบบเนี้ยนะครับ มันไม่ลงไปปื๊ดเดียวเลยอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้เปลี่ยนเลยนะครับ พี่เพื่อนๆให้เปลี่ยนเลยนะเพราะว่าดินเขาน่าจะแน่นแล้ว แล้วก็บอนสีก็จะไม่ค่อยจะสวยแล้วก็ไม่ค่อยจะโตนะครับ ประมาณนี้อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือ หลังจากนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ไปทำยังไงต่อ Mister M ก็จะเอาไป วางบนกระบะไดโซะนะครับ ที่มีน้ำรองอยู่นะครับ ก็จะ ใส่น้ำประมาณครึ่งหนึ่งของกระถางใบนี้เลยนะครับ จะเลี้ยงเขาไว้ประมาณแบบนี้2 สัปดาห์ 1-2 สัปดาห์นะครับ แล้วก็ ถ้าอากาศดีก็จะยกมาวาง แต่ตอนนี้มันจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็เราก็ต้องเลี้ยง เขาให้อยู่ในสภาพของ ที่ต้องมีการหล่อน้ำอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นสำหรับขั้นตอนของการยกจอมแล้วก็การปลูกนะครับส่วน หัวบอนสีเดี๋ยว Mister M จะผ่านะครับผ่าแล้วก็เอาปลูกเอาชำนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณสัก1เดือนถึง2เดือนนะครับเขาถึงจะขึ้น ใบขึ้นมาเนาะแต่ส่วนเรื่องของการผ่า คือตอนนี้หัวมันเล็กไปไม่เซมว่าหัวมันเล็กไปไม่อยากจะผ่าให้ดูเนาะเพราะว่ามันเล็กเดี๋ยวไม่เซมมี ชายชนที่ หัวใหญ่ๆเลยนะครับหัวใหญ่ๆเลยรับประกันว่าใหญ่แน่นอนนะครับใหญ่เท่าไข่ไก่แน่นอนเดี๋ยวเอาตรงนั้นน่ะ มาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนดูว่า Mister M ทำยังไงแล้วก็ตอนนี้ Mister M ก็มีตัวอย่างในเรื่องของการ ชำนะครับชิ้นบอนสีด้วยนะครับแล้วเขาก็ใกล้จะออกแล้วแหละนะครับก็ได้เวลาเหมือนกันก็ประมาณ ผ่าไปประมาณสัก1เดือนได้นะครับตอนนี้เขากำลังจะขึ้นใบก็พอดีนะครับพอดีกับโอกาสก็อาจจะยังไม่ได้ทำให้ดูในคลิปนี้นะครับสำหรับ การทำจอมก็ประมาณนี้นะครับในสไตล์ของ Mister M ก็ ใครที่มีความรู้นะครับเรื่องบอนสีพี่ๆที่แวะเข้ามาดูนะครับก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับหรือ พี่เพื่อนๆนะครับที่เป็นมือใหม่บอนสีตอนนี้อย่างบอกเลยตอนนี้ Mister M กลับมาอินบอนสีอีกแล้วนะครับล่าสุด ช็อปไปประมาณ 6-7 ต้นนะครับเป็นไม้แรๆแต่เป็นไม้แรในอดีตนะครับก็ ซื้อมา สะสมซื้อมาทำจำนวนแล้วก็ซื้อมาฝึกนะครับเดี๋ยวก็ อะไรนะดอกบอนสีใกล้จะได้ละเดี๋ยวเราก็จะมา ดูวิธีการผสมกันเนาะก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่าจะผสมยังไงแบบนี้จะติดหรือเปล่าก็มาลุ้นกันไปตามแบบนี้เนาะสไตล์ของ Mister M ก็ทำประมาณแบบนี้เรียนรู้กันไปนะครับฝึกกันไป เพราะว่าเรา เพิ่งเป็นมือใหม่ของการทำไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างไม้บอนสีอะไรทุกอย่างนะเราพยายามเรียนรู้กับเขานะและที่สำคัญก็คือตอนนี้นะ ขยับมาแล้วขยับมาแล้ว นะครับตอนนี้ก็เริ่มแอนทูเรียมนี่นะครับแอนทูเรียมก็ต้องมานะครับแต่บอกได้เลยว่าแอนทูเรียมเนี่ยคือเหมือนโชคเก้าชั้นนะต้องใช้เวลาในการเลี้ยงดูนะ อันนี้ก็ต้องขอสะสมดูก่อนว่าแอนทูเรียมตอนนี้จะมีงบประมาณในการ หามาสะสมนะครับสักกี่สายพันธุ์รวมถึงที่ตอนนี้อยากได้เพิ่มเติมก็คือเป็นส่วนของฟิโลเขียวต่างๆนะครับเอาละครับก็แนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับมีอะไรก็แนะนำ Mister M ได้นะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยที่สำคัญคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับอย่าลืมนะครับ